ขอบ้านทรงจั่วหน้ากว้างๆอยากได้แบบทันสมัย ต้องแบบทรงจั่วมูจิแบบนี้เลยครับ P2046 แบบบ้านทรงมูจิกึ่งจั่วหน้ากว้าง พื้นที่ใช้สอย 172 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ งบประมาณก่อสร้าง 2,100,000 บาท จุดเด่นของหลังนี้นะครับ คือบ้านมีความกว้างมากครับ ถึง 22 เมตร 70 เซนติเมตร กรอบหน้าต่าง กรอบประตู หรือแม้กระทั่งฝ้ารอบนอกของตัวอาคารจะใช้เป็นงานไม้หมดเลยครับ หลังนี้นะครับเป็นหลังคาทรงจั่วนะครับ มีการผสานกับแนวมูจิญี่ปุ่นเข้าด้วยกันนะครับ เป็นการใช้หลังคา CPAC โมเนียนะครับในการมุงหลังคาแปลนบ้านหลังนี้นะครับจะแบ่งใช้สอยออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันปีกขวาจะแบ่งออกมาเป็นห้องนอน ห้องทำงาน รวมถึงมี walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำใหญ่ ซึ่งจะมีอ่างอาบน้ำด้วย ทางส่วนปีกซ้ายจะเป็นห้องนอนแขกหรือห้องนอนลูกๆนะครับ บ้านหลังนี้นะครับจะมีครัวไทยนะครับเป็นพื้นที่ที่อยู่โซนของด้านหลังบ้านนะครับไม่ได้เชื่อมต่อกับโซนพักอาศัย เป็นประตูบานเล็กออกด้านหลังนะครับ หากต้องยื่นขอสินเชื่อบ้านกับทางธนาคาร ก็จะผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 16,500 บาทครับ อยากให้ผมพูดถึงบ้านหลังไหนอีก ก็คอมเมนต์บอกผมไว้ด้วย และที่สำคัญถ้าคุณมีไอเดียอยากจะทำบ้าน ทักหาผมเพื่อเขียนแบบได้เลย กับช่างหนึ่งโกดังแบบบ้าน ติดต่อทาง LINE ID ตามข้อมูลด้านบนได้เลยนะครับ